มันที่ออกตัวเก่าดิ
มันเดี๋ยวออกตกเก่า
เลขงวดเก่าๆที่ว่ามันออกไปแล้วมันถึงมาออกอีก มันล็อกมันในตัวเก่ามันเลย
โอ้พอเฮ็ดแล้วมันได้เลขตัวเก่าติ
มันได้เลขตัวเก่าตั้ง หลายเบอร์เลย
พ่อเฮ็ดลองมึงจักเทื่อพ่อนี่
โอ้ย เป็นสิบอาจารย์พุ่นนะ
โอ้ครับผม
มีคำนวณที่ไหนมันตรงกันละ ต้องเอาที่ไหนไม่ตรงกันบ่เอา
เอาตะปูมันตรงกันที่ว่า
เอาแต่มันตรงกัน มันมีเลขตัวเก่าอยู่เนี่ย ตรงนั้นเลยนะโอ้
วันนี้พ่อฝันดีป่ะพ่อนี่
ก็ฝันว่าได้ของเก่าทั้งนั้นเลยนะ
โอ้ แต่ว่าฝันแล้วฝันว่าได้แต่ของเก่าวะติ
เนี่ยแต่ของเก่า
อัน พ่อเลขออกปุ๊บพ่อเฮ็ดเลยบ่
ได้พัก โอ้ยพอหัวออกปุ๊บก็ จำตัวท้ายได้แค่นั้นเนี่ยมันได้ตัว้ท้ายมา
โอ ครับผม
มัน603มันมีอยู่4เบอร์เองเลขมันล็อกถามว่าล็อกสอง มันล็อกสองแต้มเนี่ยออกเป๊ะเลยอะทุกงวด
ครับ ครับผม
มันจะ
แต่ว่า งวดที่แล้วของพ่อก็ แต้มเดียวเนาะ
แต้มเดียวเนี่ยนี่มันติดนี่
ครับ
เนี่ยงวดนี้มันยังได้ตัวเก่ามาเลยเนี่ยเลข
เออ
อ้าวจดไปยัง
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม ผมว่าคันได้เห็น โซ่เลขตัวเก่าพ่อให้ FC เพิ่นเบิ่ง เดี๋ยวผมสิโซ่เลขตัวเก่าของพ่อให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อน
เออ
ครับ
ล็อกตรงไหนมันก็ได้ตกตัวเก่านี่ไหมโอ้ยเป็นยังไง
เห็นว่าบ่เปลี่ยนได้เลขชุดนี้ว่าซะ
บ่ง่ายโตเลย บ่เปลี่ยนเลยเลขชุดเนี่ย4เบอร์เนี่ยบ่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ครับผม
มัน ตกตัวเก่า
เอาให้ FC เปิดเบิ่งก่อนครับ ว่าของคุณพ่อนี่ผิดแต้มหนึ่งอีดีของคุณพ่อสำราญนะครับด้วย FC กับผม เนี่ยครับ604ผิดแต้มหนึ่งครับ เกือบถือตดนะครับเนาะแต่ว่างวดนี้คุณพ่อว่าคุณพ่อเฮ็ดแล้ว ได้แล้วว่าสันว่าครับพี่ครับตัวนี้เด้อครับเด้อแต่ว่าบ่ได้วงบ่ได้โลเนียวไว้ นะครับแล้วโตพ่อเน้นคือ715กับ826แต่ตัวนี้บ่ได้เน้นครับพี่ครับ นะครับเนาะ สูตรของคุณพ่อนี่ครั้งแรกอันนี้เป็นคลิปที่สองที่ ออกให้กับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ เลขของคุณพ่อนี่ ใกล้เคียงนะครับเนาะถึงบ่ตรงกับใกล้เคียงอยู่ การเป็นมีคู่เดียวนี่คนรวยเละนะพ่อเนาะ อันนี้มันมีหลายคู่จักหน่อยก็เลย
ครับ
สัมพี FC ก็เลยสับสน ครับ
แต่มือเขายังบ่ทอกันเนี่ยมันยาวบ่แจกันนะ
ครับแมนครับผม มือเขาก็ยังมีตั้งหานิ้วเนาะพ่อเนาะ อันคุณพ่อเอาสามตัวก่อนบอกครับผู้สองตัว
เอาสามตัวก่อน
สามตัว ตัวไหนเนี่ยพ่อ
357
357
แล้วก็579
579
694
694
783
783
364
364
4เบอร์1 482 481
481
629
629
047
047
825
825
หมดแล้วทีนี้ก็สองโต
โอ้ เต็มหน้ากระดาษหนึ่งแล้วพ่อผมบ่ได้เขียนตัวน้อยไหม เขียนตัวใหญ่เลย
ไม่ก็ได้เดี๋ยวจะไปลอกไปไหม
ครับผมเดี๋ยวผมจะลอกให้ไหม
ลอกไปไหมก็ได้
อ่ะ สองตัวพ่อ
64
6 4
62
6 2
42
4 2
53
5 3
37
3 7
59
5 9
48
48
04
04
58
58
57
57
50
50
51
51
นะไม่ใช่นั่นนะ
โอ้ครับผม
บนล่างได้เลย
บนล่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัวพ่อ
บนล่าง นั่นแหละมันล็อกมันได้อย่างนั้น
ครับผมบานี้พ่อตัด
ตัด เลขตัวใดเข้ามาตัดเพราะว่ามันมีดับก็ตัดออกไป
โอ้
แต่สูตร
ไม่
รัฐ
เออ
ล็อก
เอาตัวเน้นพ่อบัดนี้
รัฐบาลเขาบ่ตัดแต่พวกเขามาตัดกันเอง
ครับเอาตัวเน้นพ่อบัดนี้ เน้นสามตัวก่อนพ่อ
เน้นก็เน้น 357
3 5 7
แล้วก็481
4 8 1
825
8 2 5
047
0 4 7
มีแค่นั้นนะ
ครับผมสองตัวเน้นตัวไหนพ่อ
ของโต64
6 4
58 57
5 8 5 7
59
5 9
แค่นั้นแหละ เนี่ยนะ
เน้นบนสี่หางล่างสี่หาง
ครับ
สองตัวบนล่างสี่หาง
ครับ
ครับผม อันนี้คือตัวเน้นของ พ่อสำราญนะครับเด้อแต่อันที่ให้มานี่มันเป็นสูตรเต็มมันบ่พ่อ
ครับสูตรเด่นเลยสูตร ใส่มา30 กว่าปีเลยเนี่ยสูตรเนี่ย
ครับผม เป็นสูตรเต็ม
ถ้ามันที่ออกก็ออกตรงโป๊ะเลยโป๊ะเลยนะ
ครับผม16 มีนาคม 67 บนล่าง ครับผม เพราะว่าผมต้องเฮ็ดแยกเอาไว้จังซี่นะเพราะบ่แยกบ่ได้มันสิลืม
ครับ เนี่ยมันล็อกมันยังได้359ตัวเก่าเนี่ย
359
มันได้ตัวเก่าสิเนี่ย แล้วก็173 371เนี่ย
อืม
เนี่ยมันเนี่ยสองเบอร์นี่เนี่ย สำคัญสุดๆเลยมันเลยต้องเลยล็อกตัวเก่าเนี่ย
อืม
เลขพวกนี้มันบ่มาน้ำกัน มันไอ้พวกตัวอื่นบ่มามันจะมา
โอ้ เลขชุดไอ้
มันได้มากลุ่มเนี่ย
359นี่มันประมาณนำกันบ่พ่อ
มาน้ำกัน
อืม
เด็กงูเนี่ย
อืม
ตัวอื่นมาบ่ได้
อืมครับผม
มันล็อกไข่ล็อกมันยังไงอ่ะ
ครับผม อ่ะอันนี้ให้เบิ่งสูตรเต็ม3ตัวของพ่อคนขับ FC ครับผม
ครับ
สูตรเต็มของพ่อสำราญนะครับเนาะมี357 579 694 783 481 364 629 047 825 3ตัวสูตรเต็มนะครับด้วย FC ครับผม สองตัวสูตรเต็มครับพี่ครับผมมี64 04 62 58 42 57 53 50 37 51 59 48ครับสูตรเต็มนะครับเนาะ ตัดเรียบร้อยครับพี่ครับ
ครับ
มาตัวนี้บัตรนี้ครับเนาะตัดเรียบร้อยแล้วครับ FC ครับมี เหลืออยู่3ตัว4หาง357 481 825 047ส่วน2ตัวบนล่าง64 58 57 59 57 58 59นะครับพี่ครับ คือ แห่งว่า บนล่างนะครับด้วย FC ครับ2ตัวนะครับเนาะ ตัดออกมาจากคันละครับ FC ครับจาก3ตัวนะครับ FC ครับผม อันนี้สูตรของพ่อสำราญ พิจิตรนะครับเด้อ พ่ออยู่พิจิตรเนี่ยอำเภอใดพ่อ
อำเภอเมือง
อยู่ไสก็พ่อ
อำเภอเมือง
โอ้ในอำเภอเมืองเลย โอ้ครับผมพ่อเพิ่นอยู่อำเภอเมืองนะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของคุณพ่อนะครับเด้อส่วนเลขฝันของคุณพ่อนี่ ก็แห่งว่าฝันได้แต่ของเก่าตีพ่อ
เนี่ยของเก่า
โอ้ได้ของเก่านี่เลขตัวเก่ามันสิบ่มาบ่พ่อ
ก็เนี่ยเพราะว่าให้เลขไปให้เลขตัวเก่าที่มันออกไปหลายๆงวดมาปกตะกอนเนี่ยที่ให้ไปเนี่ย
โอ้บ่แม่นตัวเก่างวดที่แล้วบ่พ่อ
บ่แม่น
โอ้ครับผม
มันจะมา ทำไม งวดย้อนหลังอ่ะก็เรียกงวดย้อนหลังหลายงวดมา
ครับผม
เนี่ยที่ว่า603เนี่ยมันออกไปที่สองงวดยังไงต้องมาออกย้อนหลังมาเนี่ย
โอ้ครับผมแม่นอยู่เนาะ
ที่มันออก 063 ไปอ่ะ
วังหัน มันออก063เนาะ บัดมันมาออก603บัดนี้
นั่นแหละที่มันออกไอ้106หรือ601น่ะที่มันออกสองงวดซ้ำกันนั่นแหละ
ครับผม
นั่นก็พอล็อกได้ตรงเป๊ะเลยนะ
ครับผม
เนี่ยล็อกได้สองงวดนะเอาทิศซ้อนกันเลย106 601เนี่ย
ครับผม
เนี่ยสูตรนั่นน่ะแน่นอนเลยสูตรนั่นน่ะนะตัวนี้นะมันจะมาเนี่ยมันได้เลข10หางแค่นั้นแหละ
ครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้องรอความฝันก่อนบ่พ่อค่อยสิวงกลมให้
ครับของเราความฝันสุดท้ายสุดแต่เดี๋ยว
โอ้ครับผม
จะได้อีกทีหนึ่ง
ครับผมครับ
นั่นมันเลขแบบนิรมิตเทวดาเข้ามาให้
ครับผม ก็ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อหลายด้วยครับเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ